ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ น้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สอบถามกันได้นะพี่ๆ ใครที่มองหารถเก๋งนะคะ ใช้งานนะคะ วันนี้นะน้องฝนจัดมาให้สำหรับ โตโยต้า วีอ๊อด หนึ่งจุดห้า มิดนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพรถสวยเกรด เอ นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะ วันนี้นะคะ น้องฝนมีรถเข้าใหม่ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ไม่แค่ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้น ราคาคันนี้เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สีเทานะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้ต้องมาที่เสรีไทยเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะคะพี่ๆรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ สองปี หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถของเราไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะน้ำฝนมีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถกับน้ำฝนเพียง เก้าเก้าเก้า นะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะ และมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานค่ะพี่ๆ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งเอาใช้งานสักคันนะคะ อยากได้รถเก๋งเอาขับนะคะ วันนี้นะคะ ห้ามพลาดสำหรับคลิปนี้เลยค่ะพี่ๆน้ำฝนรับประกันเลยว่ารถที่ร้านของน้ำฝนไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคะ สภาพสวยค่ะ หารถคันไหนอยู่นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆ วันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ สภาพสวยมาก เดี๋ยวฝนพาดูภายในนี่เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะพี่ คันนี้เป็นตัวมิดนะ คันนี้เป็นตัวมิดนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ ดอกยางหนาๆค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ รถสภาพสวยนะคะ ประตูมือจับเป็นสมาร์ท เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านในนิดนึง นี่ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ก่อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ รับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจได้ออกรถกับน้ำฝนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆ พี่คนไหนนะคะที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ออกรถเพียง เก้าเก้าเก้า ค่ะ ฟรี เก้าสิบ วันได้อย่างแน่นอนจ้ะ อ่ะ นี่ อ่ะ เบาะหนังนะจ๊ะ เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น เบาะเดิมโรงงานสภาพสวยเดิมนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่นี่ นี่เลย หน้าจอเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆ อ่ะ ต่อเดี๋ยวเราจะบอกนิดนึงนะจ๊ะ นี่ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่ L ก็คือปรับกระจกด้านซ้าย R ปรับกระจกด้านหน้า ตรงนี้พับกระจกนะคะพี่ๆเอาตรงนี้ปรับได้ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆน็อตเดิมป้ายแดงเนาะ สภาพสวยมากนะจ๊ะ อ่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์จ้า น้องแต่อ่ะตรงนี้อ่าที่ล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะคะพี่อ่าออโต้ออโต้บานหน้าเนาะบานบานคนนั่งข้างนะคะ สภาพรถสวยนะคะพี่ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ที่ร้านเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะจ๊ะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ๆอ่าด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก็สภาพสวยนะจ๊ะพี่ๆเออ ใครหาอยู่ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรหาเบอร์นี้ได้ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังสภาพสวยงามมากจ้ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดู สักครู่นะจ๊ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ รับประกันนะคะ รถสวยเกรด เอ ค่ะพี่ๆอ่ะ ถึงจะเป็นรถเล็กนะคะ แต่เรารับประกันเลยว่ารถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ พี่ขับได้ทางไกลนะคะ หรือจะขับในเมืองก็ขับได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ พี่ คันนี้ภายในสวย มันจะเป็นสี pink gold อ่ะ นี่ มันจะเป็นสี pink gold นะพี่ ภายในสวยนะ รถสภาพสวยนะ ใครที่หาอยู่นะคะ มาเลยค่ะพี่ๆ ผ่อนเบาๆ ผ่อนไม่หนักนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน เท่านั้นนะคะ อุ้ยขาวมากแม่ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน เท่านั้นนะคะพี่ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องฝนมาได้ อ่ะด้านหลัง สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเลยนะคะ นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลือง ใสสะอาดใสกิ้งนะคะ ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ อ่าด้านหลังกดเปิดตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง อ่ากดเปิดด้านหลังตรงนี้นะคะ มาค่ะ นี่สำหรับด้านหลัง โอ้ย สำหรับด้านหลังนะคะพี่ๆ นี่เลยจ้ะ อ่ากว้างขวางนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนะคะ ใส่ของใส่อุปกรณ์ใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบกันเลยนะคะ พี่ๆ จุกๆเลยเนาะ เยอะมากกว้างขวางมากนะคะ อ่ะ มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนิดนึง อืม นี่จ้ะพี่ๆ อุปกรณ์อะไรมีมาให้ครบนะคะรถสเปรย์ยางอะไรทุกอย่างมีมาให้ครบนะพี่ๆมั่นใจได้เลยค่ะนี่เขายังไม่ได้ใช้งานนะคะประแจอะไรก็มีมาให้ครบทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆเออสภาพรถสวยอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจได้นะจ๊ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยงามสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะ อ่า สภาพสวยมากตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะพี่ๆนี่เลยค่ะ นี่ พี่ๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้ได้ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ พี่ๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ออกรถกับน้องฝนนะคะ มั่นใจได้นะคะ จัดให้แป๊บเดียวอนุมัตินะคะ เอกสารครบอนุมัติภายหนึ่งวันก็ทำมาแล้วนะจ๊ะ อ่ะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สวยนะพี่ วีออสอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นิดนึง อ่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะคะ สนใจคันไหนอยู่รุ่นไหนอยู่สอบถามได้เลยจ้ะพี่ๆอ่ะ ภายในกว้างขวางมากแม่ เบาะหนังนะดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ อ่ะฝั่งนี้นิดนึง นี่ เป็นสี two-tone นะพี่ control ด้านหน้าเป็นสี two-tone นะคะ สภาพสวยมาก สภาพสวยมากๆนะคะ อ่ามั่นใจได้นะคะพี่ๆสนใจก็ติดต่อน้องฝนมาได้